สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ สะโกกุยสะ ส้มคอยนะครับส้มคอยคอย นี่ดูลูกใหญ่มาก เราชั่งให้ดูว่ามีกี่กิโล โอ้สองกิโลกว่านะครับส้มคอยลูกนี้ นี่นะครับ สองกิโลหนึ่งขีดครึ่ง นี่ส้มคอย นี่นะครับ ลูกใหญ่มาก สองกิโล ขีดสองขีด นี่เราเอาไม่ออกแล้วนะเราผ่าเอา มาเดี๋ยว ส้มคอย อืม อันนี้เราผ่าออกแล้วนะครับ เราเอาเม็ดมันไปกินเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขนาดเอาไม่ออกแล้ว เหลือสองกิโลกว่าเลยนะครับ นี่สองกิโล สองกิโลสองขีด ส้มคอยลูกนี้ใหญ่มาก เอาเอามาอีกลูกนึงไปชั่งครับ เดี๋ยวเอาลูกนี้ยังไม่สุกไปชั่ง โอ้ยหล่นหล่น นี่ อันนี้เราผ่าออกแล้วนะครับ อืม ส้มคอย ส้มคอยนะไม่ใช่คอยนะ คอยนะมักคอย ส้มคอยเอาไม่ออกแล้ว น้ำหนักก็จะหายไปสักขีดสองขีดเนี่ย ลูกนี้ก็สองกิโลพอดีครับ สองกิโลเป๊ะ ถ้ายังไม่ออกไม่ออกน่าจะประมาณจะ สองกิโลหนึ่งขีดประมาณนี้นะ มาให้ดูใกล้ๆนะครับ ส้มคอยบ้านเราลูกใหญ่เป็นลูกยักษ์ รสชาติเปรี้ยวนะครับ มีวิตามินซีสูงนะ มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับแต่ว่า ก็ต้องหา ข้อมูลนะครับอันนี้ ลูกข้อมูลประมาณนี้แหละ ลูกสุก แล้วก็ลูกที่ยังไม่สุก นั่นนี่นะครับ ลูกใหญ่มาก เนี่ย เอาเม็ดไปกินแล้วเม็ดมันก็จะโอ้โหเปรี้ยวหวานอร่อยดี นี่นะครับ สองกิโลสองขีด ถ้ายังไม่ออกออกไม่ออกน่าจะประมาณสองกิโลสามขีด ก็ประมาณนี้ครับ